สมถุยการ์ดเกมเปิดให้บริการแล้วครับ เชิญเลยครับ สมถุยการ์ดเกมยินดีให้บริการครับ เชิญเลยครับ เข้าได้เลยครับ ถึงแม้พี่จะไม่อาบน้ำก็ไม่เป็นไรครับ ยินดีต้อนรับครับผม สวัสดีครับและนี่คือร้านสมถุยการ์ดเกมครับผมในวันนี้เราจะมาขายการ์ดกันครับผม ร้านผมก็ตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เปิดร้านเลย ป๊าบมารอรับลูกค้าคนแรกกันครับ ร้านเปิดแล้วจ้าเลขเข้ามาเลยครับผม เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับสุดหล่อ บล็อก TH เติม trade reroll เติมเพชรเติม game pass อนิเมะแวนการ์ดอันที่จริงก็มีให้เติมกันอยู่ทุก map นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะ Defender อนิเมะ Last Stand All Star Tower Defense Blox Fruits King Legacy หรือ map อื่นๆอีกเพียบไปหากันเอาเองเธอบอกไม่หมด ID ไก่หลากหลายรูปแบบหลากหลาย map มีให้เลือกเพียบเลยครับผมใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผมบอก TH ครับ เข้าไปเลยครับ เลือกเลยครับ เชิญเลือกเลยครับ อันนี้เราไม่ได้ยืนกดดันเขานะครับ เราไม่ได้กดดันเขานะครับหยิบเลยครับหยิบเลยครับ เลือกเลยครับ สนใจใบไหนหยิบเลยครับอุ้ยลูกค้ามาอีกคนหนึ่งแล้วครับโอ้โหลูกค้าแน่นเลย ไปคนต่อไปครับ เชิญครับ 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 เก็บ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 ไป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 ทั้งหมดราคา 61.88 ดอลลาร์ครับผม ขอบคุณครับ โอ้จ่ายด้วยบัตรเครดิตอีกแล้วนะครับผมร้านเรานี่มีแต่ลูกค้าแบบเสียๆนะฮะ.68ขอบคุณครับ เชิญท่านต่อไปเลยครับหมดแล้วครับ โอกาสหน้าใช้บริการใหม่นะครับผมสวยๆสมถุยการ์ดเกมยินดีให้บริการครับผมเชิญเลยครับ เลือกเลยจ้าเลือกเลยจ้า เฮงเฮงปังปังทุกซองครับผม 26.52 ดอลลาร์ครับ โอเคไม่มีทอนนะครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับโอเคครับ 17.68 ครับ ไม่ต้องทอนเนาะพอดีเนาะโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับผมสวัสดีครับพี่เบิ้มเลือกเลยครับผม 22.10 ดอลลาร์ครับผมโอเคขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับพี่เบิ้มโอเคสต็อกเรายังแน่นๆอยู่นะตอนนี้ เชิญเลยครับพี่เชิญเลยครับสุดหล่อเลือกเลยครับเฮงๆปังๆทุกซองครับผม 22.10 ดอลลาร์จ้า โอเคทอน17นะฮะ โอเคขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับพี่เราปรับราคาให้มันคิดตังค์ง่ายๆนะครับผม โอเคแบบนี้จะได้คิดตังค์ง่ายๆเนาะจะได้ไม่ต้องมีเศษฮะ โอเค ขอบคุณมากครับ ปั๊บทอน2 ดอลลาร์ไปขอบคุณมากครับพี่โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามีตังค์571 ดอลลาร์แล้วครับผมโอ้โห สวัสดีครับพี่ กลิ่นลืมเลยนะครับพี่ โอ้โหของกระจายเลยฮะ โอ้โหพี่ โอเคไม่ต้องทอนครับขอบคุณมากครับโอ้โหไม่มีโอกาสได้เก็บของเลยฮะ ขออภัยที่ร้านรกนิดนึงนะครับผม โอเคทอน 19.50 นะ10ขอบคุณมากครับพี่โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับพี่ กองกองไว้ฮะกองกองไว้ ไปโอเคกองกองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีเดียว แหละกองกองไว้งั้นแหละ เย้เชิญเลือกเลยครับเลือกเลยครับเพลงปังทุกซองครับผม ตูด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 27 ดอลลาร์ครับพี่โอเคขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับพี่ เลือกเลยครับพี่3ซองนะครับ13ครับ ทอน 1.5 ครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2แล้วครับผม ก็ร้านเราค่อนข้างจะเฮงๆปังๆเลยนะคุณผู้ชม โอเคขอบคุณมากครับทอน50เนาะขอบคุณครับ เติมสต็อกนิดนึง โอ้โหขายดีจัดอะ เติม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 สต็อกไป โอเค โอเคสต็อกเต็มนะฮะ เอายังไม่เต็ม อะไรวะ นึกว่าเต็มแล้วเชิญเลยครับพี่เชิญเลยครับพี่ เลือกเลยครับเฮงปังทุกซองครับพี่ ต่อแถวนิดนึงนะ13ครับ โอเคขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับพี่โอ้ คนนี้เขาเอาเยอะจัดอะ ออน10 50ขอบคุณมากครับพี่ โอ้โห รวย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 58ครับ ทอน ทอนไป2เลยครับขอบคุณมากครับพี่ เราลดลูกค้า เราลดราคาให้ลูกค้าเขานิดนึงนะฮะเนื่องจากเขาซื้อเยอะนะครับผมโปรโมชั่นพิเศษนะครับพี่ โอเคเติมสต็อกครับว่างๆงานเรายังไม่เยอะก็เน้นเติมไป โอเคเหลือ1ใบนะฮะ เลือกเลยครับพี่เลือกเลยครับพี่โอ้ตูดตูดตูด22 ดอลลาร์ครับ โอเคทอน17 10 7.50พอค้ามือใหม่อาจจะคิดตังช้านิดนึงนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับพี่ เราอาจจะปรับราคาลงนิดนึงนะฮะเอาเป็น 4.0 พอดีเป๊ะ ลดราคานิดนึงครับผมเย้โปรโมชั่นพิเศษครับเราลดราคาซองการ์ดเหลือซองละ4 ดอลลาร์เท่านั้นครับผมเลือกได้เลยครับพี่โอเคลูกค้าบอกว่าราคานี้กำลังสวยกำลังดีเลย โอเคขอบคุณมากครับ เชิญเลยครับสุดสวย ทอน6 ดอลลาร์นะครับ ขอบคุณครับสวยๆโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับพี่ ตอนนี้เรามีตังค์893 ดอลลาร์แล้วนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ กิจการไปได้ด้วยดีครับผม โอเคทอน6 ดอลลาร์นะครับพี่ ขอบคุณมากครับพี่ โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ สมถุยการ์ดเกมเปิดให้บริการแล้วครับ เชิญเลยครับ สมถุยการ์ดเกมยินดีให้บริการครับ เชิญเลยครับ เข้าได้เลยครับ ถึงแม้พี่จะไม่อาบน้ำก็ไม่เป็นไรครับ ยินดีต้อนรับครับผม เลือกเลยจ้า เลือกเลยจ้าโอเคหนึ่งซองเนาะ4 ดอลลาร์ครับ ทอน1 ดอลลาร์ครับ ขอบคุณมากครับ ทอน8 ดอลลาร์ครับ ขอบคุณมากครับพี่ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ ข้างหน้ารบกวนอาบน้ำมาด้วยนะครับพี่ มาเลยครับ มาเลยครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ สมถุยยินดีให้บริการครับพี่ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ เลือกเลยครับ เลือกเลยครับ สมถุยยินดีให้บริการครับ โอ้เลือกใหญ่เลย เลือกใหญ่เลย โอ้โห โอ้โหซื้อขนาดนี้ กูรวย กูรวย อุ้ย84 ดอลลาร์ ทอน16ครับ ทอนแถมลดราคาให้ฮะลดราคาพิเศษครับ ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับเสี่ย โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับเสี่ย จัดไปจัดไป โอเค พอดีนะครับ ขอบคุณครับ เลือกเลยครับสุดหล่อ ตุ๊ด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 อ๋อจ่ายด้วยบัตรเครดิตนะครับ28 ดอลลาร์นะครับพี่ ขอบคุณมากครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่กับพี่ เอพอดีนะครับ ขอบคุณครับ คุณเหม็นชื่งโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับรอบหน้ารบกวนอาบน้ำมาด้วยนะครับพี่ <laughs> อาบน้ำมาด้วยนะครับพี่ ปิดร้านได้ ป๊าบ close โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตจัดร้านนิดนึงฮะ ขออนุญาตจัดร้านนิดนึงร้านแค่นี้พอ อ่ะ จบ โอเค เจอกันเช้าวันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฮะ เขียนแล้วผลประกอบการวันนี้ครับผม เป็นยังไงบ้าง ว้า กำไรใช่ไหมกำไร142ใช่ไหมโอเคเช้าวันใหม่สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับผมในการขายของนะครับ เราต้องเติมสต็อกครับ เติมสต็อกให้เรียบร้อยฮะ เติมสต็อกก่อน เติมสต็อกให้เต็มครับ เต็มแล้วก็ไปเปิดร้าน เราต้องสั่งของครับ สั่งของเราสั่งอะไรได้บ้าง อุ้ย อุ้ย เราสั่งแบบเป็นบล็อกได้ด้วยคุณผู้ชม จัดไป1 2 3 4เอาไป4กล่อง อันนี้10ไป1,500เหรออุ้ยเชียตังค์ไม่พอ โอเคอย่างละสี่อย่างละสี่กำลังสวย จัดไป มาของมาส่งละ อันนี้เป็นกล่องนะฮะเราโยนไปก่อนเดี๋ยวค่อยวาง รอสักครู่นะครับร้านยังไม่เปิดครับรอสักครู่นะครับโอเคเปิดร้านได้ มาเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ใส่ผิดข้างผิดด้าน แหมเราจะให้ลูกค้าคิดตังค์เองซะละ โอเค อ่ะด้านนี้แหละสวยงาม มา สมถุยการ์ดเกมเปิดให้บริการแล้วจ้ามาได้เวลาเปิดบ้างละ ไปไปไป ไปกันแบบไวๆครับไป เดี๋ยวค่อยมาย้อนดูทีหลัง ไป อุ้ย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 10 ดอลนะรอบนี้10 ดอลนะโอเคโอเคลูกค้ารอสักครู่ครับผมกดตุ๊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 ด บัตรเครดิตนะครับ20 ดอลลาร์นะครับจัดไปครับขอบคุณมากครับ คิดตังค์แบบรวดเร็วครับ ขอบคุณครับ บัตรเครดิต16 ดอลลาร์ไปไปโอเคขอบคุณมากครับไปเปิดการ์ดต่อครับเปิดต่อไม่รอแล้วลุย นี่แหละเขาเรียกการรวยทางลัด มันต้องกล้าได้กล้าเสียครับมันคือการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนฮะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เกลือใช้ได้ ขอแบบ100 ดอลสักทีหนึ่งไป เฮ้ย เฮ้ย17 ดอลว่ะ โอ้ลูกค้ามารออีกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วเขาซื้อเยอะด้วยไง โอ้โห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  เท่าไหร่วะน่ะ56 ดอลลาร์โอ้ พอดีนะครับขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวเราเอาแบบ กล่องไปเติมนิดนึงฮะ นี่ ขายแบบกล่องไปเลย โอ้โหลูกค้ามาอีกแล้ว ลูกค้าเข้าไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ ขอบคุณครับ โอเค เรียบร้อย มามีสต็อกเรื่อยๆครับผมมีสต็อกเรื่อยๆครับ เฮ้ยเฮ้ยมันหยิบรัวๆเลยว่ะโอ้ โอ้โห โอ้ เท่าไหร่วะน่ะ115 ดอลลาร์ หุย รวย 12ขอบคุณครับ เฮ้ยเดี๋ยว เราลืมตั้งราคาเหรอ30ไป แล้วที่เราขายไปเมื่อกี้ ที่เราขายไปเมื่อกี้เราลืมตั้งราคามันเท่าไหร่วะ กูขาดทุนปะเนี่ย เชี่ยแล้ว กูขาดทุนปะวะเดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะครับ โอ้โหรวยครับกล่องละ30ขายทีอุ้ย นี่แหละเขาเรียกว่ารวยทางลัด รวยทางไวมันต้องอย่างนี้แน่ขายแบบเป็นกล่อง รวยๆ โอ้ย แล้วพี่เขาเหมาไง ถอน14 ดอลลาร์ โอเคโอ้โห136 ดอล โอ้โหโอ้โห สวัสดีครับขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับพี่โอ้โหแบบกล่องหมดโคตรไวอะ แบบกล่องหมดอย่างไวฮะ เอาเรื่อง เติม โอ้แบบซองนี่เลิกขายไปเลยก็ได้มั้งเนี่ยขายแบบกล่องนี่คือแบบไวจัดอะขอบคุณครับพอดีนะครับเชิญเลยครับสุดหล่อ ไงเขาบอกราคาดีเป็นไงลูกค้ายังชมมาราคาดีจัด ตอนสี่ ขอบคุณครับ โอ้โห สวัสดีครับเสีย112 ดอลลาร์ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับเสีย20 ดอลลาร์ครับขอบคุณมากครับเสีย โอ้โหแบบกล่องยังหมดละ สั่งเลยสั่งด่วนสั่งด่วนเลยครับแบบกล่องเอาเยอะๆเลยเยอะๆเลย แบบกล่องขายดีจัดอะมีเท่าไหร่เหมาหมดเหมาหมด เหมาหมด รักกูเหมาหมดเลยไง เหมาหมดเลยครับ ขนของแป๊บโหสั่งมาเยอะจัด มันจะมีโจรมาขโมยในร้านกูไหมเนี่ย ถ้าวางไว้หน้าร้านมันจะมีใครมาขโมยไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวคิดตังค์ก่อน สักครู่นะครับสักครู่นะครับโหเสีย โอ้โห106 ดอลลาร์ครับพี่ขอบคุณครับพอดีนะครับ ขอบคุณครับทอน2ขอบคุณครับ1ซองนะครับ4 ดอลลาร์ครับตอน1 ดอลลาร์ครับขอบคุณมากครับ3ซองนะครับขอบคุณครับไปลุยครับเก็บของต่อครับ กิจการกำลังไปได้ดีครับผม แม่ ทำ YouTube แล้วเจ๊งมาเปิดร้านขายการ์ดดีกว่า รวย ตอนนี้เรามีตังค์130 ดอลลาร์นะฮะ แต่ถึงตังค์จะน้อยลง แต่เรามีต้นทุนมากขึ้นเว้ย ดูดิ เราเปลี่ยนเงินให้มันกลายเป็นของไง แล้วสุดท้ายของเรามันก็จะเปลี่ยนมาเป็นเงินกลับคืนมา รวย เชิญเลยครับ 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 เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยครับพี่ โอเค ขอบคุณครับ ทอน8นะครับผม ขอบคุณครับ โอ้ย เสียไม่จัดเป็นกล่องไปเลยอะเสีย12นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โหแม่สาวน้อยนะไม่อาบ ไป 64ครับ ทอน16นะครับ10ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับพี่ เดี๋ยวเติมของนิดนึงฮะ โอ้โห ล่อซ้ำแบบกล่องขายหมดเกลี้ยงเลยคุณผู้ชมคือขายดีจัดอะแบบกล่องอะ แบบกล่องมันขายดีจัดๆเลยว่ะ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ โอเคเชิญเลยครับพี่ พอดีนะครับ ผมเติมสต็อกแป๊บหนึ่งนะครับลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะครับขอสักครู่นะครับสักครู่นะครับ โอ้ลูกค้ารอนานเดี๋ยวคิดตังค์ก่อน ลูกค้าเต็มร้านแล้ว ทอน10 ดอลลาร์นะครับขอบคุณมากครับพี่บัตรเครดิตนะครับ44 ดอลลาร์นะครับขอบคุณมากครับ อะไรกันเนี่ยคนจะมาซื้อการ์ดก็อาบน้ำกันก่อนมาไม่ได้หรือไง โอ้ลูกพี่ ไปกินตัวพี่ลืมขนาดเนี้ยใครจะกล้าเข้าใกล้พี่อ่ะโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห เสียเขาจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเสียจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ212 ดอลลาร์ครับพอดีนะครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้นี่ก็ชุดใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยไม่ซื้อเป็นกล่องไปเลยละพี่ ทอน36นะ ขอบคุณครับ นี่ชุดเล็กนะฮะ2 ดอลลาร์พอดีขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่ ตอน2นะครับขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับพี่ เดี๋ยวว่างๆครับเติมสต็อกครับ โอ้แบบกล่องนี่คือแบบ ขายเป็นดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยว่ะแบบกล่องอะ แบบกล่องคือขายดีจัด ดีแบบดีเวอร์อะโอเคตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มแล้วนะครับร้านต้องปิดร้านแล้วนะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับผมสมถุยขออนุญาตปิดร้านวันนี้ครับผมดูรายการสั่งของนิดนึงฮะ มีอะไรให้เราสั่งบ้างนะครับไม่แน่ใจว่าอันนี้คืออะไรนะครับแต่สั่งมาก่อน แล้วก็ ชั้นวางสั่งอันนี้มาด้วย แล้วก็สั่งโต๊ะมาด้วย เรามีโต๊ะไว้บริการลูกค้าแล้ว โอ้ กล่องเบอร์เริ่มเลย เข้าร้านได้ไหมเนี่ย โอ้โห ชั้นวาง สวยเดี๋ยวก่อน เหมือนจะเปิดร้านยากว่ะเอ้ยแต่ไม่เป็นปัญหาไม่เป็นปัญหาเอ้ยผมลืมเอาโต๊ะมาวาง อุตส่าห์สั่งโต๊ะมา อันนี้เอาไปก่อน เอาโต๊ะเข้ามาโต๊ะเข้ามา โอเค โอเคเรียบร้อย สวยงามครับโอเคไปเปิดร้านมาเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยแม่ ตอนนี้ลูกค้าเริ่มเยอะแล้วผมว่า เราอาจจะต้องอัพราคานิดนึงนะ น่าจะดี อัพราคาสักหน่อยจะได้รวยไวๆเขาเรียกขายโก่งราคาค้ากำไรเกินควร เนี่ยรู้สึกมันขายดีจัดแสดงว่าเราแม่งขายถูกไปเว้ย เราต้องอัพราคานิดนึง จัดเลยอัพเลย บวกเข้าไปอีก40ไปเลย ต้องแบบนี้ดิ ไหนขอมาเปิดสักกล่องดิ จัดไป ขอเฮงๆปังๆครับ ไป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  โอ้โหซองแรกก็เกลือครับซองต่อไปครับ ยังเกลืออยู่ เกลือนิดหน่อย อันนี้เกลือมาก ต่อไป อ้าวเฮ้ยเกลือกว่าเมื่อกี้อีก โอ้โห โอ้ เจ็บจี๊ด32 ดอลลาร์ไปเปิดการ์ดทีกูเครียดเลยแม่ง อ๋อเติมสต็อก อย่าให้มันว่างอย่าให้มันว่างสมองเราจะไม่ต้องไปคิดมากกับความเกลือเมื่อกี้ เราอัพราคาหน่อย8ไป ร้านสุดหรูมันก็ต้องอัพราคานิดนึงฮะ คือเขาเรียกอะไร target ของเราเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าแบบเน้นคนรวยเว้ย target เรามันเน้นแบบลูกค้ารวยๆเท่านั้น นะ มันจะได้ดูแบบมี value มีมูลค่า มันเน้นแบบไฮโซนิดนึง อะ เดี๋ยวอันนี้อะไรวะ เดี๋ยวก่อนสั่งอะไรมาจำไม่ได้ ขอบคุณครับพอดีนะครับไหนดูสิ ปกติเขาขายกัน37ใช่ไหมเราขายไปเลย45อ่ะ โอเคโอ้ เสียไม่ซื้อเป็นกล่องอะครับ ซื้อเป็นกล่องอะน่าจะถูกกว่าหรือเปล่าขอบคุณมากครับอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยขายออกแล้วนะ พอดีเป๊ะ เฮ้ยตอนนี้เรามีตังค์1,048 ดอลลาร์ครับโอเคเราปรับลด โอเค เขาบอกว่ามันแพงเกินเราก็เลยปรับลดให้อะเฮ้ยอย่างนี้ต้องสั่งโต๊ะเพิ่มแล้ววะ อย่างนี้ต้องสั่งโต๊ะเพิ่มแล้วคุณผู้ชม ในเมื่อลูกค้าอยากเล่นผมก็จัดให้ โอเค ไป เท่าไหร่24 ดอลลาร์ โอเคขอบคุณครับลุงเอาไปสัก10 ซองไหวไหมไม่ได้เอา5 ซองก่อนละกัน จัดไป5 ซองมันไม่ใช่5 ซองนี่หว่ามัน5 ลัง นี่ใส่เลยครับ ราคาตลาดบวก 10% เป็น5 ดอลลาร์โอเคแล้วนี่ก็เป็นโฉมหน้าตาร้านของเราในตอนนี้ครับผม เติมครับเติมสินค้าเลยครับ เติมเติมเติมเข้าไปครับ ใส่ใส่ใส่เข้าไป เติมสินค้าก่อนเปิดร้านพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะได้สบายๆเปิดร้านเลยอย่างไวครับเขาบอกว่าให้เราสั่ง โต๊ะโชว์นะฮะโต๊ะโชว์การ์ด400เชี่ย เอาเรื่อง โอ้ โห นี่ถ้าเป็นชีวิตจริงร้านผมน่าจะเจ๊งไปละ <laughs> ถ้าเป็นชีวิตจริงผมว่าร้านผมเจ๊งไปแล้วเนี่ย บริหารเงินแบบฉิวเฉียดกันขนาดนี้ทุกวี่ทุกวันไม่ไหวฮะ เงินนี่หมุนแล้วหมุนอีกหมุนเป็นพายุเลยอ่ะเราจะวางงี้ละกันผมว่าผมต้องจัดละ สังคมมันบีบบังคับ ไป ขอตึงๆ$100มาหน่อย$100มาหน่อย$100มาหน่อยเฮ้ย$100มาหน่อยดิวะ โอ้โห โอ้โห เกลือยับโอเคตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วนะครับได้เวลาที่ทุกคนต้อง เช็คอินกลับบ้านแล้วนะครับขออนุญาตติดป้ายปิดร้านก่อนนะโอเค ซื้ออะไรครับพี่การ์ด1ใบนะครับ 5.49 ดอลลาร์ครับพี่พอดีนะครับขอบคุณมากครับพี่โอกาสหน้าเชิญใหม่นะ โอเคตอนนี้เราปิดร้านแล้วนะครับ ระหว่างรอลูกค้าเล่นการ์ดอยู่ก็เติมสต็อกซะเคลียร์สต็อกเคลียร์ของอะไรซะให้เสร็จอันนี้น่าจะเครียดจัดเลยนะเนี่ยน่าจะโดนตบยับเลยนะเนี่ยเครียดจนควันออกหัว <laughs> ขอบคุณครับเสี่ยโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับบวก96ว่าวันนี้ กำไรเราเริ่มมาแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ